Sound testing. Sound testing.
The Master Coach โดยโค้ชสถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่บททดสอบของชีวิต บททดสอบ Test Test บททดสอบชีวิตคืออะไร บททดสอบของชีวิตไม่ใช่กำแพงที่ถูกสร้างเพื่อขวางเรานะ แต่เป็นประตูที่ซ่อนตัวอยู่ในความยากลำบาก เพื่อเรากล้าหมุนมือ เปิดมันด้วยหัวใจที่เติบโตขึ้น บททดสอบไม่ใช่การลงโทษจากโชคชะตา แต่คือภาษาอย่างหนึ่ง เป็นวิธีที่ชีวิตใช้พูดคุยกับตัวเราเองเพื่อถามว่า เรายังเป็นคนเดิมอยู่หรือไม่ หรือเรากำลังพร้อมจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม บางครั้งมันมาในรูปแบบของความสูญเสีย เพื่อเราเรียนรู้คุณค่าของการได้มี บางครั้งมันมาในรูปของความผิดหวัง เพื่อเราได้ค้นพบความหวังที่ลึกกว่า บางครั้งมันมาในรูปของความโดดเดี่ยว เพื่อเราได้พบเพื่อนที่อยู่ในตัวเราเอง แบบบททดสอบ Test Test คือช่วงที่ชีวิตจับมือเราไว้ แล้วพาไปยืนตรงหน้ากระจก ให้เรามองเห็นตัวเราเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ผ่านคำชมนะ ไม่ใช่ผ่านความสำเร็จนะ แต่ผ่านความเปราะบาง ความกลัวและความไม่สมบูรณ์ Test Test เพราะในความเปราะบาง เราเรียนรู้ความกล้าหาญในความกลัว เราได้เห็นพลังใจและในความไม่สมบูรณ์ เราได้รู้ว่าการเติบโตไม่มีวันสิ้นสุด บททดสอบจึงเป็นของขวัญที่ถูกห่อไว้ในความมืดและความเหนื่อยล้า เมื่อเราเปิดมันออกมาด้วยการยอมรับ เราจะพบว่าแท้จริงแล้วมันถูกส่งมาเพื่อทำให้หัวใจของเราแข็งแกร่ง เพื่อจิตวิญญาณของเรากว้างใหญ่และเพื่อปลุกบางส่วนในตัวเราที่พร้อมจะลุกขึ้นเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตตัวเอง ดังนั้นเมื่อบททดสอบมาถึงจงอย่ามองมันว่าเป็นศัตรูแต่มันเป็นครูผู้ปลอมตัวมาอย่างเข้มงวด สอนให้เรารู้จักตัวเองจนในที่สุดเราก็กลายเป็นมนุษย์ที่งดงามกว่าเดิม บททดสอบของชีวิตไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อถามว่าเราจะสู้ได้ไหม แต่เพื่อให้เรารู้ว่าเรามีพลังที่ชนะอยู่ในตัวเราเอง ปรึกษาส่วนตัว VVIP Line @MasterCoach #สถิธรรมเพ็ญสุข